เสียโนแม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับผมเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
ครับ เปิดไว้150,000ครับผม
150,000เนาะต่อรองได้บ่ครับ
ครับผมต่อรองได้ครับ
ครับผมต่อรองได้เด้อครับลูก
ขอคุ้มสูงครับผม
ลุงเจริญบ่ครับ
ลูกเจริญครับผม
ทายาทลุงเจริญนะครับเด้อนี่ครับผมงามๆทายาทลุงเจริญครับพี่น้องตัวผู้ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหาเสียหนูได้เด้อครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ให้ครับผมงามๆนี่ครับทายาทลุงเจริญสูงประมาณ100เท่าไหร่ครับนี่
หน้านี่140บวกครับท้ายนี่143บวก
นะครับ ครับผมโอ้
ท้ายสูงขนาด
ใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
150,000ครับผม
150,000นี่ครับต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
นะครับรอผู้พอ
150,000 ต่อรองได้ครับผม
นิสัยดีเชื่องครับ
นิสัยดีเชื่องเอาไปทับเอาไป เป็นพ่อฝูงคุ้มฝูงอยู่บ้านอยู่คอกได้ครับพี่น้องงามๆนี่ครับของเสียนุนี่ครับ บ้านนาคาเด้อสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับพี่น้องขอเบอร์โทรนะครับคุณพี่
082
082
121
121
2295
2295
ครับ
เสียนุบ้านนาคาเด้อครับงามๆนี่ครับผมติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับนี่ครับ ลูกบักทองดีนะครับพี่น้องนี่ครับผม90,000 บาทต่อรองได้นี่ครับผมไทยหนาๆ ต่อรองได้พี่น้องนี่ครับ90,000 บาทต่อรองได้เด้อพี่น้อง แม่นี่จ่ายลูกงามครับพี่น้องพี่สาวเพิ่ง แบ่งไปเมื่อกี้ครับผม40,000 กว่าบาทครับลูกสาวเขาปีกว่าๆปล่อยไป40,000 กว่าบาทครับพี่น้องนี่แม่นี่จ่ายลูกดีครับ นี่ตอนนี้49แล้วเด้อพี่น้องเด้อขายไปเมื่อกี้ครับเขาให้49แล้วครับพี่สาวเขา นี่ครับผมมือนี่ได้กำไรหลายครับพี่น้อง49คนครับแม่เรา แบ่งไป42แต่ว่าปล่อยไปแป๊บเดียว49แล้วเขาให้กันแล้วครับแม่นี่ก็เลยมาเปิดราคา90,000นะครับแม่ลูกลูกบักทองดีนี่ครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อคุณแม่เอาเด้อครับเด้อนี่ครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ครับพี่น้อง เมื่อขนาดพี่สาวเพิ่งออกจากไปเมื่อกี้ครับมีนายห้อยมาให้49,000แล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ